สวัสดีค่ะ อาจารย์ภัสต์ Astronumber ค่ะ ที่ปรึกษาเบอร์มงคลศาสตร์ชั้นสูงค่ะ โดยใช้ตัวเลขและรหัสจากวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการออกแบบรหัส mobile banking นะคะทำไมการออกแบบรหัส mobile banking ในยุคปัจจุบันถึงสำคัญ ปัจจุบันนี้มีใครที่ยังใช้เงินสดเป็นหลักอยู่บ้างคะ น้อยเนาะ แต่เรากลับใช้การสแกนจ่าย การกดเงิน การโอนเงินกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นรหัสต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินเนี่ยเลยมีบทบาทมากขึ้น อะไรก็ตามค่ะบนโลกใบนี้ที่เราให้ความถี่ให้พลังงานกับเขาเนี่ยสิ่งนั้นจะก่อให้เกิดเป็นพลังนะคะ ความถี่คือพลัง ความถี่คือกำลังนะคะ ทีเนี้ยในอดีตเราใช้เงินสดเยอะ เรากดเงินน้อยเดือนหนึ่งเราอาจจะกดกันแค่ 2-3 ครั้ง เพราะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรค่าธรรมเนียมด้วยอะไรด้วยใช่ไหมแล้วก็คนยังรับเป็นเงินสดอยู่แต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่และสังคมมัน เปลี่ยนไปนะคะ สังคมไร้เงินสด โอเค ก่อนที่จะเข้าในส่วนของเนื้อหาอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์กรไตรพัฒน์อริยนภัทรนะคะ เป็นอาจารย์ในด้านเบอร์มงคลศาสตร์ชั้นสูงนะคะ อาจารย์ศึกษาในเรื่องนี้ตั้งแต่อายุ 18 นะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 36 ปีเนาะ เพราะฉะนั้นมีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาประมาณ 15 ปีแล้ว นะคะ อันนี้ก็คือผลงานที่ผ่านๆมาเนาะ โอเค เข้าเรื่องกันเลย นะคะ ก่อนที่เราจะออกแบบรหัส Mobile Banking เนี่ย เราต้องรู้อะไรก่อนนะคะ อย่างแรกเราเช็คดวงตัวเองก่อน อย่างง่ายที่สุดก่อนเลยนะทุกคน ง่ายที่สุดในการเช็คดวงตัวเองคือเรารู้ว่าเราเกิดวันไหน ในทางโหราศาสตร์ไทยเราจะเช็คว่า เกิดวันไหนเนี่ย เราจะดูที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เราไม่ได้นับตามสากลนะ ที่6โมงนะ พระอาทิตย์ขึ้นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนั้น ให้ถือว่าเป็นวันก่อนหน้านะคะ ก่อน6โมงเช้าถือว่าเป็นวันก่อนหน้า สมมุติคุณเกิดวันจันทร์อย่างที่บอก คุณเกิดวันจันทร์ วันก่อนหน้าเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ตีหนึ่งเราจะนับว่าเป็นวันอาทิตย์อยู่นะคะ เพราะยังไม่ถึง6โมงเช้าของวันจันทร์ โอเคไหม เอาตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้เราเช็คดวงตัวเอง ถ้าเราเกิดวัน จันทร์นะ ดาวประจำตัวก็คือเลข2นะคะ ดาวประจำวันแล้วกัน ดาวประจำวันคือเลข2นะคะ ดาวกาลกินีคือเลข1เรารู้แล้วว่าเราเกิดวันนี้เราห้ามใช้เลขอะไรนะคะ ทีนี้เรามาดูรหัสแล้วก็โครงสร้างของ Mobile Banking ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ณ ปัจจุบันนะที่อาจารย์ทำคลิปนะมันมีทั้งหมด 6 ตัวเลข ใครมีน้อยมีมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะ แต่ของอาจารย์เนี่ยทุกธนาคารมี 6 เลขทั้งหมดนะ ก็จะแบ่งเป็น A B C D E F แล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้เราจะแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ โซนที่ 1 คือ 3 ตัวข้างหน้านะคะ ที่สีแดงเนี่ยก็คือ A B C นะคะ เป็นตำแหน่งของปากถุงเงินเนาะ แล้วก็เป็นส่วนของเงินเข้านะคะ ส่วน D E F ที่เป็นสีขาวเนี่ยเป็นก้นถุงที่เขาเรียกว่าเงินออกนะคะ อาจารย์วางเลขรหัสพวกนี้ไม่ต้องมีเงินออกได้ไหม เอาแบบนี้คุณคิดว่าคุณรับเงินอย่างเดียวโดยที่ไม่จ่ายออกได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีทั้งรับแล้วก็จ่ายออกแต่ประเด็นก็คือโดยปกติส่วนมากอะ รายรับกับรายจ่ายอะ มันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเฉยๆมันเลยมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะแต่ถ้าวันนี้รายรับเรามีมากรายจ่ายเรามีน้อยอะ มันไม่เกี่ยวนะว่าเงินเราไม่ออกอะไม่เกี่ยวยังไงมันก็ออกมันหาช่องออกจนได้แหละไม่งั้นมันจะเกิดสภาวะหมุนเวียนมันจะเกิดเศรษฐกิจไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้ เลขปากถุงหรือว่าเงินเข้ามันจะสัมพันธ์กับอะไรนะคะสัมพันธ์กับอาชีพสัมพันธ์กับวิธีการเงินวิธีการหารายได้ นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณทำ อาชีพเป็นข้าราชการเป็นครูบาอาจารย์ ในตำแหน่ง ABC มันต้องสัมพันธ์ กับ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการ งานสอนงานสติปัญญาก็ต้องมีเลข5เป็นองค์ประกอบ ข้าราชการจะต้องมีเลข1เป็นองค์ประกอบนะคะเลข1คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือเกียรติยศ ยศถาบรรดาศักดิ์คือเกียรติคือคนให้รับ คนให้การยกย่องเคารพนับถือ เวลาข้าราชการมีเลขตระกูล15หรือ51เข้าไปเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย หารายได้ได้มากขึ้นอ้าวแล้วจะเข้าแล้วเกี่ยวอะไรกับหารายได้ได้มากขึ้นในเมื่อหนูได้เงินเป็นเงินเดือนเป็นขั้น ก็15มันคือคำว่าโอกาสไง มันคือโอกาสจากผู้ใหญ่นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณใช้คุณจะได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้น เท่ากับว่าเวลาคุณใช้เลขนี้ในตำแหน่งการเงินเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากขึ้นไง แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มีโอกาสทางการเงินมากขึ้นมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากขึ้นแล้วเส้นทางของรายได้วิถีของการเงินเนี่ยก็จะดีขึ้นตาม อันนี้คือการเปิดช่องการรับรายได้ก่อนนะคะคือปากถุงแต่ถ้าสมมติว่าอาชีพของคุณเป็นนักธุรกิจนะคะเป็นนักธุรกิจใน อะไรดีขายเครื่องมือแพทย์แล้วกันขายเครื่องมือแพทย์เนาะ เครื่องมือนะคะเครื่องมือถ้าเป็น อุปกรณ์การช่างอะไรต่างๆจะเป็นเลข3ถ้าเป็นอุปกรณ์ก่อนนะที่เป็นโลหะเป็น มีดที่คีบอะไรต่างๆเนาะ เป็นโลหะต่างๆก็จะเป็นเลข3ก่อนถ้าเกี่ยวกับ แพทย์ หมอก็ยังคงเป็นเลข5อยู่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการใช้สติใช้ปัญญาในการหาเลี้ยงชีพนะคะเพิ่มเติมหน่อย เมื่อกี้คู่35แล้ว มีเลขอะไรประกบอีกไหมถ้าขายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ถ้าเราเป็นนายหน้า นะคะเราไม่ได้เป็นบริษัทของตัวเองก็เพิ่มเลข8เข้าไปอย่างเช่นกลุ่ม835ก็จะได้เงินกลุ่มก้อนนะคะการเป็นพ่อค้าคนกลางมากขึ้นนะคะได้เงินก้อนใหญ่ขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของบริษัทเลยผลิตเลยอะไรแถวๆนั้นก็จะเป็น635ก็ได้ขึ้นต้นมานะหรือ536ประมาณนี้ก็ได้อยู่ที่ว่า เราอะทำธุรกิจอะไร นะคะแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการแพทย์ต้องเป็นดาวพฤหัสเลข5เอาแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองไล่ให้ว่า อาชีพต่างๆต้องมีเลขอะไรบ้างนะคะโอเค อันนี้ให้รู้ไว้ก่อนว่าปากถุงอ่ะหมายถึงงานที่เราทำวิธีการหารายได้ของเรานะคะต่อมาในส่วนของตัวเลข3ตัวท้ายคือเขาเรียกว่าก้นถุงใช่ไหม หรือเงินออกนะคะ DEF นะทีนี้สัมพันธ์กับอะไรวิธีการใช้เงินค่ะวิธีการบริหารจัดการเงินเราใช้เงินไปกับเรื่องอะไร นะถ้าสมมุติว่าเรา เงินเข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องการจะบีบบังคับเลยว่าเส้นทางการออกของเราเนี่ย ให้ไปกับเรื่องของการเรียน เราจะใช้เลขอะไรถ้าเราอยากจะให้ไปกับเรื่องของ พ่อแม่นะคะการช่วยเหลือ พ่อแม่การดูแลพ่อแม่หรือการทำบุญนะคะก็อาจจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่ง การซื้อของให้ตัวเองบำรุงบำเรอตัวเองก็อีกเรื่องหนึ่งหรือการเอาไปหมุนไปบริหารจัดการในเรื่องของการลงทุนต่อไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะมาให้เรื่องนี้ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอาชีพกันก่อนว่าในแต่ละอาชีพตัวเลขอะไรที่จะมีผลในการดึงเงินเข้าในส่วนของปากถุงนะคะโอเค กลุ่มที่1ค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างในกลุ่มของข้าราชการแล้วก็พนักงานก่อน เรามาวิเคราะห์ร่วมกันว่าในส่วนของข้าราชการและพนักงานเนี่ย ด้วยความที่การทำงานในองค์กรนะคะไม่ว่าจะใหญ่จะเล็ก ตรงนี้ถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์ไทย เวลาเราผูกดวงวางลัคนาออกมาส่วนใหญ่ดาวการเงินที่ปรากฏ ของคุณเนี่ยจะเป็นดาวที่นำหน้าลัคนาตำแหน่งกดุมภะใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเกษตร ในพื้นดวงชะตาถ้าดวงชะตาใครก็ตามที่มีในตำแหน่งกดุมภะนะคะมีเป็นดาวเกษตรเนี่ยให้รู้ไว้ก่อนเลยผูกดวงออกมาแล้ว มีแนวโน้มจะเป็นพนักงานประจำสูงหรือมีรายได้ประจำสูงต่อให้เป็นแม่บงแม่บ้านอะไรก็มีรายได้ประจำคือสามีให้ตลอดอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานประจำนะทีนี้ถ้าเป็นพนักงานประจำแล้ว ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวที่1เลย A B C ใช่ไหมตัว A เลย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องเวลาวางนะ จะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำให้ผู้ใหญ่เมตตาให้โอกาส ซึ่งผู้ใหญ่ที่เมตตาให้โอกาสก็คือหัวหน้า ก็คือเจ้าของบริษัทใช่ไหม ถ้า ตัวเลขที่ดีที่สุดเลยค่ะคือเลข1 จับคู่เลยคู่อะไรบ้างที่เป็นคู่มิตร นะคะคือคู่15ถูกไหม คู่15เอามาใช้ได้เลยนะคะคู่15อันเนี้ย work มากในการเอาขึ้นต้นสำหรับพนักงานประจำและข้าราชการ ลองลงมาจากคู่15มีอะไรอีก อาจจะเป็นคู่14ได้ค่ะ อันนี้คู่เลขจักรพรรดินะคะทำให้เป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่ยกย่องนับถือ คือตระกูลเลข1เนี่ยพิจารณานำมาใช้ได้เลย17ก็ได้17ก็เป็นเกี่ยวข้องกับยศศักดิ์เหมือนกันนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยศศักดิ์ต่างๆถ้ามีเลข1มาเกี่ยวเนี่ยใช่แน่นอนนะคะ16ได้ไหม16ก็ได้แต่เป็นในแง่ของการลงทุนซะมากกว่าเพราะฉะนั้น3ตัวถ้าเป็นองค์ประกอบของเลข1คือ15 17 14อ่ะอาจารย์เพิ่มให้อีกอันหนึ่งคือ19 1อ่ะ14โทษนะคะ14 15 17แล้วก็19เอาขึ้นข้างหน้าได้นะคะเกี่ยวกับยศศักดิ์อัครฐาน และถ้ามีคำถามว่าแต่หนูเกิดวันจันทร์นะอาจารย์หนูเอาเลขนี้ขึ้นได้ไหม เราก็ลองข้ามเลข1ก่อนนะคะเรามามองว่าในคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเนี่ยเลขอะไรที่ส่งผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน แล้วก็การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อีกถ้ากรณีที่คุณเกิดวันจันทร์นะคะก็อาจจะใช้คู่สมพลคือคู่5335ก็ได้นะคะ5335ขึ้นในตำแหน่งของข้าราชการหรือพนักงานก็ได้ที่จะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยยังเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุน ทำไมอาจารย์ถึงแนะนำเป็นเลขกลุ่มเลข5ก่อนเพราะว่าเลข5เนี่ยคือคำว่าผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่และหมายถึงเรื่องของการให้โอกาสด้วยเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราใช้กลุ่มเลขที่มีตระกูลเลข5เนี่ยจะดีมากๆแต่ถ้าคนนั้นที่ใช้เป็นผู้ชายอาจจะใช้25ร่วมด้วยเหมือนกันร่วมได้นะคะก็คือในตำแหน่งของข้าราชการแล้วก็พนักงานเมื่อกี้ที่อาจารย์สรุปให้จะมีคู่อะไรบ้าง14 15 17 19นะคะคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะใช้กลุ่มเลขนี้ได้ยากนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะพิจารณาใช้2552ในผู้ชายนะคะ2553ในทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมดเลยนะคะให้เน้นเลข5ไว้ก่อนนะคะใน3ตัวข้างหน้านี้ทีเนี้ย เมื่อกี้ A B เราพูดไปแล้วตัว C ล่ะคะอาจารย์ควรจะเป็นอันไหน สิ่งที่เราต้องเพิ่มไปอ่ะคือบางคนเนี่ยอยู่ใน การเป็นพนักงานเป็นข้าราชการบางทีเราลืมที่จะ present ตัวเอง เรามัวแต่ทำงานการ present ตัวเองของเราอ่ะอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะสิ่งที่อาจารย์อยากให้เพิ่มก็คือเรื่องของดาวพุธคือเลข4นะคะใส่เข้าไป ยกตัวอย่างกลุ่มเลยแล้วกัน อย่างเช่น 154 เห็นไหม หรือ 145 นะคะ กลุ่มนี้ก็เด่น หรือ 5 ไม่ใช่สิ หรือ 354 หรือว่า 453 ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์เพิ่มเลข 4 เข้าไปได้ยากใส่เลขอะไรได้บ้างนะคะ ในกรณีที่คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนปากหนักปกติพูดน้อยอยู่แล้วนะคะไม่ค่อยจะ คือเน้นทำ บางทีออกคำสั่งก็ออกคำสั่งตรงๆห้วนๆห้าวๆรุนแรงนะคะเนี่ยเป็นจุดที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยเราต้องพิจารณาตัวเองเราต้องดูว่า เราเป็นคนแบบไหนยังไงถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่ เน้นลงมือทำแล้วเราแข็งมากนะคะเราลองพิจารณาเอาเลขพวก2มาใช้นะคะเลข2คือดาวจันทร์มีความเป็นอ่อนโยนนะคะมีความนุ่มนวลละมุนละม่อมมากขึ้นใส่เข้ามานะคะ ยกตัวอย่างเช่น152ก็ได้นะคะก็จะใช้ได้ดีด้วยนะคะ352อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ย สุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลมากขึ้นนะคะแต่ถ้าผู้หญิงใช้เลข2552ไม่ได้มาดูอีกว่าแล้วเลขอะไรที่ให้คุณค่านะคะ คล้ายกับเลข2ก็คือเลข6นะคะในผู้หญิงอาจจะใช้152ไม่ได้แล้วก็มาเน้นใช้156แทน ประมาณนี้651 156จะทำให้กลุ่มคนที่เป็นพนักงานหรือข้าราชการนะคะมีโอกาสมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเป็นที่สนใจ เอาใจใส่จากผู้บังคับบัญชามากขึ้นนะคะได้รับโอกาสดีๆมากขึ้นประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าล่ะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโดยปกติส่วนมากคนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะดาวในพื้นดวงชะตาโดยส่วนมากเลยนะทุกคนดาวพุธเลข4เนี่ยดี เลข4เนี่ยดีแน่นอนเพราะเลข4คือพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วถ้าคุณดาวพุธเสียคุณจะไม่ได้ชอบในเรื่องของการค้าขายแต่เพราะคุณมีดาวพุธที่ดีนี่แหละคุณเลยอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเพราะฉะนั้นการที่จะใช้ พ่อค้าแม่ค้าเอาขึ้นต้นก่อนก็คือเลข4ขึ้นก่อนเลยค่ะ เอาเลข4ขึ้นจะทำให้คุณเนี่ยทำมาค้าคล่องมากขึ้นทีนี้เลข4จับคู่กับอะไรแล้วดีปังๆเลยคือจับคู่กับคู่ธาตุของเขา คู่ธาตุก็คือเลข6ค่ะคู่4 6เนี่ยจับได้แล้วนะ4 6หรือจับคู่กับคู่มิตรก็คือ4 2ก็จับได้นะคะจับคู่กับ ดาวเสาร์ได้ไหม4 7ได้แต่อาจจะมีความเฉพาะทางมากขึ้นไปอีกในการค้าขาย ถ้าแบบอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอะปากหวานนะคะโน้มน้าวจิตใจเก่ง มีทริคในการพูดเยอะๆหน่อยมีคำพูดหวานหูหน่อยอาจจะไม่ใช่เลข7เนาะอาจจะเป็นแค่42กับ46ไว้ก่อน เน้นไว้ประมาณนี้ก่อนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทีเนี้ย เลขที่จะมาเติมเป็นตัวที่3เนี่ยคืออะไรนะคะเลขที่จะมาเติมตัวที่3เนี่ยเราดูว่าอาจจะเป็นสีเป็นดาวที่สีแก่ดวงชะตาเราก็ได้สีสอสารารอเรือสระอีที่แปลว่าสุภมงคลแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองของคนแต่ละวันลองไปหาดูก็ได้นะคะในอันนี้ไม่ยากเลยไปหาใน เลข มหาทักษะนะคะว่าแต่ละวันเลขมหาทักษะอันนั้นที่โดดเด่นคืออะไรนะคะอาจารย์เคยทำคลิปไว้ด้วยนะคะลองหาในของอาจารย์อาจารย์จำชื่อคลิปไม่ได้แล้วแต่เกี่ยวข้องกับมหาทักษะแน่นอนมีการสอนในการหาดาวอยู่นะคะ หรือคุณไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ว่าดาวสีแก่ดวงชะตาของคุณเนี่ยคือดาวอะไรเอามาเพิ่มในกลุ่มของ42กับ46แล้วถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะโดดเด่นแต่ถ้าสมมุติว่า คุณรู้สึกว่า คุณเป็นคนวันเสาร์เหมือนเดิมเลยคนเกิดวันเสาร์ใช้เลข4ได้ยากใช้เลขอะไรได้ เลขที่แบบเจ๋งๆเลย ที่กลยุทธ์ยิ่งกว่าเลข4เลยคืออะไรเลข8แล้วเป็นมนตรีกับเป็นเลข8เป็นเดชของคนเกิดวันเสาร์ด้วยแถมยังเป็นคู่มิตรกับคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะการใช้เลข8ก็จะทำให้คุณเป็นนักกลยุทธ์จ๋าเลยนะคะเก่งในเรื่องของการเจรจาต่อรองมากๆดาวพระราหูเนี่ยเก่งมีความสามารถมากๆเอามาใช้แทนได้เลยนะคะก็จับคู่ว่าถ้าใช้เลข8แทนเลข4เนี่ยคุณลองจับคู่เลยว่าเลข8เนี่ยใช้ในเรื่องอะไร ใช้ในคู่อะไรคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเอาลองเอามาใช้นะคะดูที่สินค้าว่าที่คุณขายเนี่ยคือสินค้าประเภทไหนนะคะก็ประมาณนี้พ่อค้าแม่ค้าต่อมาเป็นกลุ่มของนักลงทุนนักธุรกิจนักลงทุนนักธุรกิจโดยส่วนมากในพื้นดวงชะตาเลข8พระราหูดี ถ้าพระราหูไม่ดีดาวพระเสาร์ต้องดีเพราะว่าต้องมีความมั่นคง ในดวงชะตาต้องมีการตีโกนของดวงชะตาต้องมีเลข4ดีด้วยนะคะดาว อาทิตย์ดีด้วยอะไรประมาณนี้ ดาวการเงินก็ดี ก็จะทำให้ดวงของคุณโดดเด่นถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มของนักลงทุนดีกว่า นักธุรกิจ ที่บอกว่าดาวการเงินก็คือเลข6จับคู่กันกับดาวอาทิตย์2คู่นี้2 1661เนี่ยจะทำให้โดดเด่นในเรื่องของวิสัยทัศน์มุมมองในการลงทุน นะคะวิสัยทัศน์โดดเด่นมีมุมมองในการลงทุนระยะไกลนะคะที่อาจจะมองไปแบบช็อตแบบ5ปี10ปี15ปีเลยนะคะ มีการบริหารจัดการด้านการเงินที่ดียิ่งถ้าคุณเป็นกลุ่มนักลงทุนแล้วต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะรวมกลุ่มนักลงทุน มาให้หุ้นกันมาอะไรต่างๆอะไรแถวๆนั้นอ่ะ16เนี่ยจะเป็นการระดมทุนได้เก่งมากนะคะได้น่าสนใจแล้วก็ได้เก่งมากมีวาทศิลป์ที่ดีด้วย อาจจะเป็นกลุ่ม164ก็ได้นะคะหรือ1จะเป็นกลุ่ม164ก็ได้นะคะหรือจะเป็นกลุ่มอะไรอีกที่น่าสนใจนะ87อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มนักลงทุนที่ดี28อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นกลุ่มก้อนเงินที่มันใหญ่ๆหน่อยมีการใช้กลยุทธ์ที่ ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หลากหลายนะคะ ก็ประมาณนี้หรือจะเป็น17เนี่ยก็เป็นกลุ่มนักลงทุนได้เหมือนกันนะคะยศศักดิ์อัครฐานเนี่ยคือ17ได้อยู่แล้วนะคะในกลุ่มของนักธุรกิจ โอเคทีนี้นักออกแบบหรือว่างานดีไซน์ต่างๆนักออกแบบงานดีไซน์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่คนที่มีหัว create มากๆเนี่ยต้องมีดาวเกตหรือว่าเลข9ถึงแก่ดวงชะตาเวลามีดาวเกตหรือเลข9ถึงแก่ดวงชะตาเนี่ยเราจะรู้ว่าการหาเงินของเรามาจากงานจินตนาการหรือว่างาน create งานดีไซน์ ให้รู้ไว้เลยว่าเลข9ต้องเด่นเพราะฉะนั้นน่ะเลขที่จะดึงดูดให้คุณมีเงินที่ชัดเจนในส่วนของปากถุงต้องมีเลข9ละ เลข9ทีนี้เลขอะไรล่ะที่จะมาเอามารวมกับเลข9แล้วให้ผลดี ก็คือคุณไปเช็คเลยว่าสมมติคุณเกิดวันพฤหัส ดาวที่เป็นสี ของคนเกิดวันพฤหัสเป็นอะไร แล้วเกี่ยวข้องกับมนตรีด้วยมนตรีคือผู้ที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือลูกค้าต่างๆที่จะมาให้โอกาส เราในการให้เราได้นำเสนอผลงานนะคะ ก็ต้องไปดูว่ามนตรีคือเลขอะไรหรือถ้าเราต้องการที่จะเอาเลขเดชมาใช้ก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาเอาเลขมาใช้เนี่ยในวิชามหาทักษะเราอาจจะพิจารณา3เลขนะคะเลขสีเลขมนตรีแล้วก็เลขเดชนะคะเอามารวมกับเลขที่เกี่ยวข้องกับงานดีไซน์นั้นๆก็คือเลข9อันนี้คุณจะได้เลข3ตัวที่เรียงกันแล้วแบบปังมากนะคะ โอเคต่อมาคือนักแสดงแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์คล้ายๆกันค่ะกับนักออกแบบแล้วก็งานดีไซน์เพราะนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็คือการเชื่อมโยงพลังของเลข9ด้วยเหมือนกันกับอีกเลขหนึ่งที่จะทำให้เราดูสวยดูโดดเด่นมากขึ้นก็คือเลข6ดาวศุกร์ นะคะเลข6ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยดูสวยดูโดดเด่นดูมีคุณค่ามากขึ้นนะคะดูเป็นที่สนใจนะคะเพราะฉะนั้นเลข6จับคู่กับเลขอะไร จับคู่กับเลขอะไรก็เช่นเดียวกันค่ะเลข6เราต้องเอามาจับคู่กับสี มนตรีเดชนะคะ เราไปเช็คเลยว่าสีมนตรีเดชในดวงชะตาเรามีเลขอะไรแล้วเวลาเราเอามาสมพงกับเลข6เนี่ยเอามารวมกันมาจับคู่กันกับเลข6เนี่ยเราต้องดูอีกว่า จับคู่แล้วมันเกิดคู่ศัตรูไหมเพราะฉะนั้นเราไปฟังคลิปอาจารย์ว่าคู่ศัตรูในวิชาโหราศาสตร์เนี่ยมีอะไรบ้างไปฟังคลิปนั้นเราแค่เลี่ยงคู่ศัตรูให้อยู่แทนที่จะมาอยู่ข้างหน้าแค่นั้นเองนะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้น อย่าลืมเช็คดวงตัวเองก่อนทุกครั้ง คือ1เราต้องรู้ว่า เราเกิดวันอะไรนะคะตามช่วงเวลาที่เราเกิดจริงๆอันนี้เราใช้หลักการโหราศาสตร์ไทยแล้วก็มาคำนวณเนาะ อย่างที่2พอเราเช็คดวงตัวเองได้แล้วเราต้องรู้ว่า ดาวบริวารอายุเดชสีซึ่งที่สำคัญเนี่ยเอาดาวสี ดาวมนตรีแล้วก็ดาว เดชเอามาใช้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการหรือพนักงานต้องมีเลข1เป็นองค์ประกอบนะคะถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องมีเลข6เป็นองค์ประกอบถ้าเป็น นักออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆนะคะต้องมีเลข9เป็นองค์ประกอบถ้าเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต้องมีเลข4เป็นองค์ประกอบถ้าเป็นนักธุรกิจต้องมีเลข8เลข7เป็นองค์ประกอบคุณลองไปดูว่า เอามารวมกันแล้วมันจะให้ผลดีหรือผลเสียอย่างไรโดยไปหาข้อมูลเพิ่มในคลิปของอาจารย์ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลแล้วก็คู่ศัตรูคุณจะเข้าใจในความหมายของแต่ละคู่ดาวมากขึ้นนะคะ โอเค วันนี้นะคะสำหรับเรื่องของการออกแบบรหัส Mobile Banking ก็จะประมาณนี้นะคะส่วนในตำแหน่งของ3ตัวสุดท้ายนะคะว่าจะต้องเป็นเลขไหนอย่างไรนะคะ เรื่องแรกก่อนนะ เราจะเลี่ยงเลขกาลกินีนะคะเราจะไม่ได้ใช้เลขกาลกินีใน3ตำแหน่งสุดท้ายเพราะจะทำให้เวลาเราตัดสินใจในการที่จะใช้จ่ายจับจ่ายโอนเงินอะไรต่างๆใจเราจะสั่นเราจะตัดสินใจอะไรได้ผิดพลาดง่ายๆห้ามเลขกาลกินีนะคะ2ให้วางเลขสติเข้าไปด้วยนะคะก็คือเลข5เนี่ยต้องมีอยู่ใน3ตัวสุดท้ายตำแหน่งใดก็ได้นะคะ DEF เนี่ยต้องมีเลข5 1ตำแหน่งนะต่อมาถ้าเราจะมุ่งเน้นไปที่ว่าทุกการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยขอให้เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ตัวเราแล้วก็แก่คนอื่นแก่พ่อแม่แก่บุพการีแก่ศาสนาก็ต้องมีเลข9เข้าไปด้วยนะ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มของ59 95อะไรอย่างเงี้ยมีได้ นะคะแต่ถ้าหลายๆคนบอกว่าหนูไม่ได้อยากเอาทำบุญแต่หนูอยากจะหาความสุขใส่ตัวเองเลขที่เกี่ยวข้องกับการหาความสุขใส่ตัวเองคือเลข6นะคะเพราะฉะนั้น คุณอาจจะเอามาเลข6เนี่ยเอามาเข้ามาจับคู่กันกับเลข5ก็จะทำให้เรามีสติต่อให้เราจะบำรุงบำเรอตัวเองก็ตามแต่เราก็จะมีสติในการใช้จ่ายก่อนที่เราจะ ซื้อให้ตัวเองซื้อให้คนอื่นเราจะคิดก่อนมากขึ้นนะคะแล้วเลขอะไรอีกที่ควรเอามาผสมตรงนี้ เลขที่เป็น คู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ ของเลข5หรือเลข6ที่เราจะใช้ ก็เอามาใช้ได้ แบบนี้จะดีมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไปหาเพิ่มไปฟังเพิ่มก็คือคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลคู่ศัตรู ที่อาจารย์เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ การจัดวาง3ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย จะสัมพันธ์กับเงินที่เราจะเอาไปใช้ ถ้าเราอยากเอาไปเรียนหนังสือ เอาไปหาความรู้ใส่ตัวไปพัฒนาตัวเอง มันจะเป็นกลุ่มของนักเรียนรู้ จะเป็นกลุ่ม 5115 5445 อะไรแถวๆนั้น ถ้าเราอยากเอาเงินนั้นไปบริหารจัดการไปลงทุนมากขึ้น ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุน เราจะใช้พวกกลุ่ม 1661 นะคะ อันนี้เราจะไปเรียนเรื่องการลงทุน ถ้าเราบอกว่าเราอยากเอาไปช่วยเหลือพ่อแม่ ไปช่วยเหลือศาสนา อยากจะเน้นไปเรื่องของการทำบุญ เอาคู่ 5995 ใส่เข้าไป นะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ความสุขแก่ตัวเอง แต่ให้บนสตินะคะ ให้กับตัวเองก็ให้กับคนรักด้วยนะ ก็คือ 5665 เนี่ยทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยใช้เงินได้ใช้เงินเป็นนะ ไม่เครียดกับการใช้เงินนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ฝากไว้ แค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของการออกแบบรหัส Mobile Banking ค่ะ ประยุกต์ใช้กับ ATM ก็ได้เหมือนกัน ใช้กับรหัสมือถือก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อาจารย์ฝากกด Subscribe ไว้ด้วย กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ หรืออยากจะให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับหัวข้อไหนก็พิมพ์มาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาจัดให้ในคลิปต่อไปค่ะ